อ้าว สวัสดีครับ พบกันใน EP 3 นะครับ สมโภชน์พาทำ วันนี้วันพุธครับผม วันพุธที่ 3 พฤศจิกายน 2564 ครับ เดี๋ยวมาดู สวนหลังจากให้น้ำไป2ครั้ง ผมให้น้ำครั้งแรกไปวันที่ไปวันอาทิตย์ที่ผ่านอาทิตย์วันพุธนะครับ วันพุธ EP 2 แล้วผมก็มาให้อีกทีวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แล้ววันนี้ก็เว้นมา3วันตั้งใจว่าจะให้น้ำ แต่เราลงไปดูกันครับ โอ้ แดดจ้าเลย เดี๋ยวเปิดบาดาลแป๊บครับ ได้แล้วครับ ดูต้นแรกเลย เป็นยังไงมั่งไม่เจอกัน 3-4 วัน อ๋อตาดอกพอมีครับตาดอกดูได้เลยนะเนี่ย พอมีพอมี พอมีพอมี ใกล้ใกล้ พอดูได้พอดูได้พอดูได้ ตาดอกหน่อย แต่ไม่รู้จะมีทุกต้นปะนะ นี่ต้นแรกลงดูหน่อย ต้นนี้พอได้พอได้ อ้าว ใบก็สวยงามครับ ดูต้นนี้หน่อยเป็นยังไงมั่ง ต้นนี้ก็พอมีนะครับพอมีพอมี พอมีอยู่ ก็เห็นพร้อมกันนะผมก็เพิ่งลงมา อันนี้ว่าเริ่มมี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  เริ่มมี เริ่มมี เริ่มมีแล้วโอ้กิ่งนี้ดี กิ่งนี้พอเห็นพอเห็นพอเห็น อ้าวก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใช้ได้อยู่เดินไปดูข้างบนมา ทางนี้กัน ทุกครั้งถ่ายแต่ข้างบนลงมา วันนี้ถ่ายตั้งแต่ข้างล่างขึ้นไปเลย ล่างขึ้นไปเลย ต้นนี้เป็นไงมั่ง โอ้ต้นนี้จะออกแหลมหน่อยครับ ตาดอกพอมีแต่ก็ยังไม่ชัดครับยังไม่ชัด ยังไม่ชัดเหมือนสองต้นที่แล้ว ไม่ชัดกว่าสองต้นที่แล้ว เอ๊แต่ดินผมดูดินแล้วก็ยัง ชื้นอยู่นะ ชื้นอยู่แต่แดดแรง เอาไงดี ต้องตัดสินใจ ว่าจะให้น้ำหรือจะไม่ให้วันนี้ แต่ก็ตั้งใจว่าจะให้นะวันนี้ ครับ แดดมันร้อนครับ แดดมันร้อนแดดมันร้อน ต้นเอียงเป็นไงบ้าง ว่าจะเอาไม้มาค้ำยังไม่ได้ค้ำเลย โอ้ต้นเอียงตาดอกใช้ได้นะครับ ตาดอกดี ตาดอกดีเลย ตาดอกดีเลย ดอกดีเลย ตาดอกชัดอยู่ครับบน เห็นกันไม่รู้ครับ มองยากอะ เห็นหรือเปล่า มีกลมมีแหลมสลับกันไป ไปเรื่อยๆเฉยๆมอง ก็พอมีครับ แต่พอมี พอมี พอมีพอมี แต่จริงๆทุเรียนต้นเล็กเราไม่ต้องการ ดอกเยอะนะครับ ขอแค่มันอยู่ในตำแหน่งที่เรา ต้องการแล้วก็ถือว่าพอเลย ก็เหมือนกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน คล้ายๆกัน คล้ายกันอยู่ ก็ยังไม่ชัด 100% แต่ก็ถือว่าอยู่ในทิศทางที่ดีครับ ดูต้นใต้ๆเลย กิ่งล่างๆ โอเคอยู่นะครับผมดูแล้วก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ ดอกมันชัดดีตรงนี้ ดอกมันชัดดี อันนี้ต้นนี้มันกิ่งมันเตี้ยนะเห็นชัดเลยจากล่างเลย ข้างบนก็ใช้ได้ครับ ข้างบนต้นนี้ดีนะ ต้นนี้ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งแปลงเลยเนี่ย วันนี้กระตุกน้ำเป็นชั่วโมงเลยครับ แต่ร้อนนะ ร้อนร้อน ต้นนี้ยังเงียบเงียบ ยังเงียบเงียบอยู่เลย ยังเงียบเงียบ คือทุเรียนเล็กกับผมจะไม่ชอบให้ใบมันหล่น ผมเลยชิงขึ้นน้ำเร็ว ต้นนี้ก็พอดูได้แต่ดอกเริ่มมี ข้างบนนู้นนะ กิ่งนู้นมีนะชัดเลย ชัดเลย แต่เมื่อวานที่ผมไปดูแหลมศอกนะเขาชัดนะ บางแปลงที่เขาดูเนี่ยเขาชัดกว่าผม ชัดกว่าผมอีกแหลมศอก อ่าวใหญ่หุ้งน้ำขาวบางแปลงเนี่ยเขาชัดเลย เขากลมชัดเจนอันนี้ผมยังมีออกแหลมนิดๆนะครับ ออกแหลมนิดๆก็อาจจะออกมาแล้วแซมใบ ร้อนครับ บอกเลยว่าร้อน ก็จะต้องฉีดยาเปิดตาดอก ผมจะซ้ำยาเปิดตาดอกอีกครั้งหนึ่งครับ น่าจะเป็นวันนี้แหละ แต่อาจจะให้ฉีดช่วงเย็นเพราะช่วงเช้าคนงานไม่ว่าง แต่เรื่องน้ำเนี่ยผมต้องตัดสินใจก่อน จะให้ไม่ให้ ลมมันหยุดครับ ถ้าแบบเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานลมจัดนะแดดร้อนน่าให้มากแต่วันนี้มันลมมันหยุด แล้วก็ดูที่โคนก็ยัง ชื้นๆอยู่ ชื้นๆอยู่ ใบก็โอเคครับ ไม่ค่อยหล่น ใบเขียวดีใช้ได้ เหมือนที่ตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้ เพราะทุเรียนเล็กที่ผมเห็นมาหลายๆปีที่ผมขายยามานะ คือถ้าปล่อยโศกจัดอะ เราใบร่วงเยอะ พอเราให้น้ำครั้งแรก ใบมันถอด ออกดอกยากทันทีครับ เหมือนกำลังต้นมันเสียไปกับใบเยอะ บางคนเนี่ยใบหายเป็นชุดนะครับ เฉพาะปล่อยโศกอะ เหมือนจิตใจชาวสวนนะครับ ดอกก็อยากได้ ก็เลยต้องปล่อยโศก ครับ ใบก็เสียดาย บางทีก็งงครับมันยังไม่สามารถจะการันตี 100% ว่าเอ๊ะถ้าเราเบรกน้ำขนาดนี้ จะออกดอก ถ้าเราให้น้ำขนาดนี้มันจะออกดอกเนี่ย มันก็ต้องอยู่ที่สวนใครสวนมัน อยู่ที่ประสบการณ์ของคนคนนั้น ปุ๋ยยาก็เป็นส่วนหนึ่งครับ แต่ไม่ใช่ทั้งหมด ความเข้าใจของชาวสวนสำคัญกว่า ครับ ไม่ได้ดูข้างล่างเลยเนาะแต่ไปดูข้างล่างกัน ต้นล่างๆหน่อยเป็นยังไงบ้าง ต้นข้างล่างมันจะโตนะครับ จะโตกว่า ข้างล่างก็มีครับตาดอก มีครับต้นนี้มี ถือว่าเห็นชัดพอสมควร กลมใช้ได้อยู่ ต้นนี้ตาดอกข้างบนดีนะ ดี หวังว่าอาทิตย์หน้าครับ คงจะชัดนะ คงจะเห็นยืดยาวออกมาเลย แต่มันยังชื้นอยู่ เอาไงดี ให้ไม่ให้ ให้หรือไม่ให้ อ่ะโอเคครับ